ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมชาร์กนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงรีวิว Ranger ใหม่กันนะครับ ก็สำหรับตัวละครที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือไมกี้จากโตเกียวรีเวนเจอร์รอบที่ 2 นะ แต่ถ้าหากเรารีวิวกันปกติทุกคนก็คงจะเบื่อกันใช่ปะล่ะ งั้นวันนี้ผมจะใส่เกียร์แบบขั้นสุดให้ไมกี้ตัวนี้เลย อย่างแรกก็คือไทยากิที่บวกค่าความเสียหาย 960% ส่วนชิ้นต่อมาก็คือกางเกงของศิวะ และผมก็ใส่อัปเกรดท่า 245% ให้มัน ส่วนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นสร้อยคอมังกรปีใหม่นะ ซึ่งจะมีค่าบวกพลังชีวิต N% 74% แล้วเกียร์แทบทุกชิ้นที่ผมใส่ให้ไมกี้อ่ะมันก็ combo กันหมดเลยนะ อย่างเช่นการกระโดดเตะของไมกี้อ่ะ มันก็จะ combo กับไทยากิที่สร้างความเสียหาย N% แล้วก็สร้อยคอปีใหม่ก็จะ combo กับ skill buff ของไมกี้ก็คือเพิ่มพลังชีวิต ซึ่งผมหามาได้สุดๆก็ประมาณนี้เนี่ย แล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราลองไป test ใน stage หลักกันก่อนเลยนะ แล้วด่านแรกที่ผมจะไป test ก็คือด่าน 396 นะ เพราะมันจะทำให้เห็นศักยภาพของ Ranger ได้ดีทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะ เพราะด่านนี้บอสจะมีแค่ตัวเดียว เดี๋ยวรอบอสออกมาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะปล่อยตัว นี่และนี่คือ skill buff ของไมกี้ เดี๋ยวเราลองมาดู skill กระโดดกัน ออก skill ในโลกไมกี้ นี่ไมกี้มันจะมีร่างโคลนด้วยนะ นี่มันจะรวบอย่างนี้ damage ก็ถือว่าสมกับเป็นแท้งดีนะ นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกที เฮ้ยแต่มันดูบางๆแปลกๆนะ มันโดน skill ง่ายแปลกๆ นี่มันจะรวบจากตัวหน้าแล้วก็ไปตัวหลังนะ การกระโดดเตะของมัน โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูด่านต่อไปกันเลยนะ แล้วด่านต่อไปที่เราจะลองไป test กันก็คือด่าน 408 นะ เพราะด่านนี้มอนจะเยอะเป็นพิเศษ และจะเรียงแถวกันมาเลย เราจะได้รู้ว่า skill กระโดดของไมกี้เนี่ย มันจะรวบได้แค่ไหน มันจะรวบแม่นมากแค่ไหน มาดูกัน เดี๋ยวรอมอนเกิดก่อนนะ โอเค นี่ไมกี้มันร่างโคลนมันติดดีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูตอนมันกระโดด นี่ กระโดดมันจะรวบไปนะ รวบตัวหน้าแล้วก็ไปตัวหลัง เดี๋ยวลองดูมันกระโดดอีกที นี่ แต่ถ้าตัวไหนที่ไม่โดนมันก็จะไม่ไปข้างหลังนะ เนี่ย มันจะข้ามไปเลยไม่รวบ ถ้าโดนอ่ะ ถ้าโดนมันจะถึงจะรวบ เนี่ย เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วง ทดสอบการใช้งานจริงใน PVP นะครับ ซึ่ง ID ที่ผมจะเอามา test ด้วย ไม่ใช่ ID จากทางบ้านทั่วไปนะ จะเป็น ID พี่ชายผม พี่ชายของผมนั่นก็คือพี่ Kornsus นะ เขาให้ ID ผมมายืมไป test ซึ่งทุกคนก็คงทราบกันดีว่าแต่ละตัวของพี่เขาเนี่ย เกียร์สุดทุกตัว แล้วผมก็จะทำการเอาไมกี้ของผมเนี่ย ไปทำการ 1-1 จนถึง 1 vs 5 กับ ID พี่เขา ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แล้วก็ตัวแรกที่ผมจะเอามา test ก็คือท่านอายจาก Overlord นะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง เพื่อนก็เยอะไปไหน ID พี่กรณ์ ID พี่กรณ์ นี่ ID นี้ เดี๋ยวเราลองมาส่องเกียร์ท่านอายกันก่อนนะ ก่อนจะไป นี่ ผมก็จะใส่เกียร์ประมาณนี้ให้ท่านอายนะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะไหวไหม Let's go ไม่รู้ว่าเราจะไหวไหมนะ นี่ร่างโคลนไมกี้ออกมาเต็มเลย ผมว่ายังไงเราก็ไหวนะ ตัวนี้ ตัวมันเก่าแล้ว แถมเราชนะธาตุด้วย อุ้ย เตะทีเดียวตายนะท่านอาย แต่ท่านอายก็สตันแม่นอยู่นะ เราจะไม่ใช้ไอเทมช่วยเลยนะครับ เพราะตัวมันเก่าแล้ว เราเอามาสู้กับตัวใหม่ แต่ก็ถือว่านานนะกว่าจะชนะได้ เพราะอายมันมีสตัน สายพลัง และเราก็เอาชนะท่านอายจาก Overlord ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไป 2 ตัวกันเลยนะ เดี๋ยว 1 vs 2 แล้วก็ตัวต่อไปที่ผมจะมาช่วยท่านอายก็คือ ฟรีเลนจาก เรื่อง คำอธิษฐานในวันที่จากลานะ เดี๋ยวผมเลื่อนหาชื่อแป๊บหนึ่ง นี่ ผมก็จะใส่อัปเกรดธาตุให้มันทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวลองดูว่ายังจะไหวอยู่ไหม ไมกี้ผม Let's go เดี๋ยวเรามาดูร่างโคลนไมกี้นะว่ามันจะติดดีแค่ไหน ปล่อย1ปล่อย3ติด2เลยนะเนี่ย โอ้ติดอีกแล้ว โอ้โห จ้วงตายจ้วงตายเลยนะ ถือว่าเอาเรื่องมาก ไมกี้โดด ไมกี้ โดด โอ้โห โดดหาย ไมกี้เราก็ยังเอาชนะได้เช่นเคยนะ ยังไม่ต้องใช้ไอเทมช่วย ก็ในเมื่อ2ตัวยังเอาผมไม่ลงเลยนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง คือไทจิจากเรื่องดิจิมอนนะ เดี๋ยวผมมาส่องเกียร์ให้ดูเลย เผื่อเพื่อนๆจะคิดว่าผมถอดเกียร์ไปนะ นี่ผมใส่อัปเกรดธาตุให้มันทุกตัวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูกัน ถ้า3ตัวยังเอาไม่ลงนี่ เมตาอยู่นะ ทำไปเล่นไป นี่ร่างโคลนนี่ออกรัวมากเลย นี่2ปล่อย2ตัวออก2ตัวเลย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าถ้าเตะมันจะข้ามไหม จะตายไหมถ้าเตะ อุ้ย เริ่มตึง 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 อุ้ย ไมกี้เราจะรอดไหม ไมกี้เราเริ่มตายแล้วนะ อุ้ย มีพัด มีพัด ขอพัดสวนหน่อยนะ ไม่ไหว ไม่ไหว ไมกี้เราก็เดินช้าซะเหลือเกิน เพราะ3ตัวเริ่มตึงแล้วนะ แต่ก็ยังมีเตะหายอยู่นะ ทำไปเล่นไป เดี๋ยวลองมาดูกัน ไมกี้เตะ ไมกี้ นั่น เตะหาย เตะหาย บอกเลย ไมกี้ผมมันตึง 3ตัวก็ยังไม่คณามือ บอกตรง เดี๋ยวลองไป4ตัวเลยแล้วกัน และตัวต่อไปที่ผมจะเอามาสู้ด้วยก็คือทาเคมิจิ เอามาช่วยเสริมทัพ ไม่รู้ว่าเราจะชนะได้อยู่ไหมนะ ตอนนี้เป็น4 vs 1 ไมกี้เราจะไหวไหม มาถึงก็ร่างโคลนอีกแล้วนะ ไมกี้นี่ติดร่างโคลนบ่อยมาก โอ้โห ไม่ 3ออก3เลย เอาไม่น่าชมเลย ไม่ชมมันออกเลย ไมกี้เราก็ยังกระโดดอย่างต่อเนื่อง โดด โดด ไมกี้โดด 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 จัดการมัน อายจากโอเวอร์ลอดนี่ก็ป่วนเหมือนกันนะ มัน stun ทำให้เราจบนาน แต่ก็บอกเลยว่าทาเคมิจิตัวเดียวก็เอาไม่ลงนะ ขนาดเพิ่มทาเคมิจิมาอีกตัว 4 vs 1 ก็ชนะแบบใสๆ โอ้ยมีการพัดสวน มีการพัดสวน บอกเลยไม่ต้องใช้ไอเทม แค่นี้แล้วก็ชนะแบบสบายบือ บอกเลย ไมกี้กระโดด อุ้ย สตันรัวๆเลยนะ โอ้โห ไมกี้โดด บอกเลยไมกี้โดดทีหายเป็นฝูง แบบชนะแบบ easy มาก ใครไม่มีนี่พลาดมากเลยนะตัวเนี้ย บอกเลยโดดทีหาย โดดทีธาตุไฟหายอ่ะ น่าจะรู้ผลกันแล้วนะว่า น่าจะชนะแล้ว ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะ 1 vs 4 เดี๋ยวเราไป 1 vs 5 กันดู ว่าเราจะไหวอยู่ไหม บอกเลยว่ารอบนี้มีตึงมาก เพราะตัวที่ 5 ที่ผมจะเอามาเสริมทัพให้กับทีมพี่กรณ์นั่นก็คือ บากิจากเรื่องบากินะ และบอกเลยว่าเกียร์สุดมาก นี่นะ 5 ตัวที่เราจะไป 1 vs 5 ในรอบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะ ช่วยไม่รู้เหมือนกันว่าเรายังจะไหวไหม เดี๋ยวลองมาดูกัน 1 vs 5 ไมกี้เรายังโชว์ฟอร์มดีได้อยู่ไหม แต่ร่างโคลนไมกี้นี่ติดดีมากเลยนะ อุ้ย อุ้ย มีหนาว มีหนาวบอกเลยมีหนาว สตันพลังติดดีจัดเลยอะของไออะ บอกเลย โอ้โห ไมกี้เราโคตรตึง นี่นะ ขนาด 1 vs 5 ยังไม่ลง และไม่ใช่ 1 vs 5 แบบ ID ปกตินะ เป็น 1 vs 5 จาก ID พี่กรณ์ ซึ่งเกียร์แต่ละอันของพี่แกก็ตึงใช่เล่น แต่ก็ยังเอาไม่ลงเลยนะ 1 vs 5 บอกเลยใครจะฉีดก็ฉีดเถอะ ไม่รอด ไม่ต้องใช้ไอเทมเลยนะเนี่ย เฮ้ยแต่ไมกี้เราเริ่มตายว่ะ น่าจะมาจากผีชีพของ บากินะ ที่ ไมกี้เราตาย อุ้ย ไอนี่ป่วนมากเลยนะ มันสตันพลัง ทำให้ไมกี้เราไม่เดิน ตัวนี้แบบ รู้สึกว่ามันถึกใช้ได้เลยนะครับ รับ damage ได้มากเลยอะ แต่บากินี่ stun แม่นจัดอะ แต่ยังไงก็ไม่รอดหรอก เพราะไมกี้เรามันตึง ไมกี้เราปล่อยมาเป็นกองทัพเลยนะ ผมยังไม่ใช้ขีปนาวุธอันนี้นะ เดี๋ยวมันจะโกงไป แค่นี้ก็ชนะแบบชิวๆแล้ว ชิวๆชิวๆ เอ้ยแต่ มันจบนานยังอะ อ๋อ บากิมันสตันอะ ทำให้เราจบไม่ได้ ไมกี้เราเตะไป ไมกี้ ไมกี้เตะ ไมกี้ลูกพ่อเตะไป ไม่ไหวแล้ว ใช้มันเลยนี่ เมื่อไหร่จะจบ โอ้โห ยื้อนานมากเลยนะเนี่ย ในที่สุด เราก็ได้ทำการ 1 vs 5 ไมกี้กับบรรดาผองเพื่อน และเราก็ได้ทำการชนะมาด้วยนะ 1 vs 5 เป็นไงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไมกี้ในรอบนี้ การ 1 vs 5 กับ ID พี่กรณ์เนี่ย ถือว่าตึงใช้ได้เลยนะ แต่ไมกี้เรามันตึงกว่านั่นสิ ก็จากที่ได้ test กันไปนะครับ ผมให้คะแนนตัวนี้อยู่ที่ 8 เต็ม 10 นะครับ ถ้ามันมี combo อยู่เนี่ย ผมให้ 10 เต็ม 10 เลย ไม่ว่าจะดีไซน์ที่เท่และการกระโดดข้ามของมันนะ ผมบอกเลยว่าใครไม่มีเนี่ยพลาดมาก เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวครั้งนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย